ได้นะครับ เบ็ดหลังที่สองได้นะครับ เดี๋ยวไปดูหลังที่สามกัน มาครับ นี่ก็ เรามาดูสถานที่ตกปลากันครับ อุปกรณ์ครบครับ ครับ บรรยากาศ ช่วงนี้มันโควิดครับ เข้าเมืองเข้าอะไรก็คงจะลำบาก
ห้ามเข้าอะไรเลยนะ
อยู่ป่าอยู่ตามชายคลองแล้วกัน
นี่ มันไม่ขับรถนะเดี๋ยวหนูวิ่งตามไปนะ
นะครับ บรรยากาศน่าตกปลามาก ไปครับลุยลุยลุย
ดูบ่อ
เดี๋ยวจ้า เมื่อกี้ใส่ไปหกนะครับ หกอัน เดี๋ยวก็มาดูอีกแป๊บหนึ่ง ประมาณสักสี่ห้านาทีก็มาดูกัน ได้เวลาไปดูเบ็ดแล้วครับ ที่ปักมันกันไว้ ดูดิว่ามันจะ ได้สัก กี่ตัว เข้าเบ็ดหรือเปล่า ไปดูกัน ถึงแล้วครับ ไปดูกัน ไปดูเบ็ดแรกนะครับ น้ำนิ่งมากเลยนะครับ เฮ้ย ดูเชือก ดูเชือก เบ็ดแรกผ่านไป ดูเบ็ดสอง เบ็ดสองเป็นยังไง อืม โดนครับ โดนครับ ปลาหมอครับ นี่ครับ ผลงานครับ ปลาหมอครับ หนึ่งแต้ม ปลาหมอด่างปะเนี่ย อืม ไหนเอ่ย นี่ นิ่งๆไหม นิ่งๆ นิ่งๆ อ้าย เหยื่อให้หมดจะตายแล้ว ต่อหลังที่สี่ นี่นี่ สี่สี่ นิ่งๆอีกแล้ว เหยื่อหมด สงสัยจะปลาหมอ ต่อนะครับ ไปต่อไปดูกันต่อ หมอครับได้หมอได้หมอ หมอหนึ่งตัว นี่ตัวที่สองเลยครับ นิ่งๆอีกแล้ว โอ้ยตกน้ำ เอ้ย เปียกเลยครับดีนะโทรศัพท์ไม่ร่วง เป็นเหยื่อ เหยื่อไม่สวย เฮ้ย เชือกหาย เชือกหายครับพี่น้อง เชือกหายครับ เชือกหลุด ไปแล้ว ปลาดึงไปแล้วมั้ง กลับบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่อีกห้านาทีมาดูใหม่ กลับบ้านก่อน เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ไอช่อนมันตื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมารับ มารับไอช่อนกลับบ้าน ไป มา สุดท้าย อ้าว ได้ปลาหมอตัวหนึ่งเลย ปลาหมอตัวหนึ่ง ตัวที่สามทั้งวัน ไป let's go
อเมก
ลง
โคตรสนุกเลยเราไปเที่ยวมา
ลงไง
โคตรสนุกเลยไปเที่ยวเนาะ
ไปนอนได้แล้วเธออะ
เธอยังไม่นอน เธอขับรถ
ไปแล้วบ๊ายบาย
นอนแล้วนะคะ
เออบ๊ายบายก่อน
หนู
ลงเลย
ตอนนี้หนูกลับมาจากบ้านแล้วค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ
กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะนี้ค่ะโคตรไกล
เราก็จะเตรียมตัวไปนอนแล้วค่ะ
หนูจะเตรียมตัวไปนอนแล้วค่ะ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย